สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ลูกดก เอาเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆชาวยูทูปเบอร์นะคะ หลังจากที่แม่ลูกดกได้ทำยูทูปเบอร์มานะคะ ก็ประมาณหนึ่งปีแล้วเนาะ ทำมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็ประมาณหนึ่งปีแล้ว ตอนนี้แม่ลูกดกก็สามารถสร้างรายได้กับการเป็นยูทูปเบอร์ได้นะคะ เพิ่งจะเปิดสร้างรายได้มาประมาณสักสิบกว่าวันนะคะ ไปรับรายได้เสริมมาก็เลย ช่วงสิบกว่าวันที่ว่าเปิดสร้างรายได้เนี่ยเราไม่ได้ไปจริงจังอะไรกับเขาตรงนั้น แต่ก็มีรายได้บ้างนะคะ ซึ่งตอนนี้มีรายได้อยู่ที่ประมาณสามดอลลาร์ สามดอลลาร์ก็ประมาณเก้าสิบบาทนะคะ คิดว่าถ้าเราทำเนี่ยทำไปเรื่อยเนี่ย เดือนหนึ่งแม่ลูกดกก็น่าจะมีรายได้ประมาณเดือนละสองร้อยบาท อันนี้คือแบบทำแบบพื้นๆนะคะ เราไม่ได้ไปทำคลิปที่มันแบบว่าทำแล้วมียอดคนเข้าดูบูมๆ ซึ่งบางคลิปมันก็จะมีนะคะ แต่ตอนเปิดสร้างรายได้มาเนี่ย แม่ลูกดกยังไม่ได้ลงคลิปที่มีการเข้าดูบูมๆนะคะ ก็ถือว่ามันก็เป็นรายได้เสริมอย่างหนึ่ง แต่มาคิดดูแล้วก็ได้ลองไปทำอีกอย่าง ก็คือการเล่นหุ้นนะคะ แล้วมันเป็นอะไรที่แบบได้เงินง่ายมาก ก็เลยอยากมาแบ่งปันเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆลองเล่นดู ซึ่งมัน มันไม่ได้เสียหายอะไร แล้วมัน มันได้เงินง่ายอะ ง่ายมากๆ แล้วเราก็ไม่ต้องใช้ทุนเยอะ เพราะแม่ลูกดกก็ไม่ใช่คนมีตังอะไรนะคะ ได้ ได้ง่ายยังไงเดี๋ยวแม่ลูกดกเล่าให้ฟังนะคะ เพิ่งเล่นมาได้สี่วันค่ะ วันนี้เป็นวันที่สี่นะคะ ใช้เงินลงทุนไป วันแรกนะคะ ลงไปห้าร้อย แต่ซื้อไปแค่สามร้อย เพราะว่ายังแบบงงๆ <laughs> นะคะ แล้วก็มันปิดตลาด หยุดเสาร์อาทิตย์ ก็มาเปิดวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ก็มาลงซื้อไป ก็มันก็บวกนะคะ บวกมา หารเฉลี่ยกับตัวที่ลบไป ก็ได้ประมาณหกสิบกว่าบาท แล้วก็มาเนี่ยค่ะ วันอังคารนี้นะคะ คาร วันอังคารนี้นะคะ ก็แม่ลูกดกก็ตั้งขายไปแล้วค่ะ ตลาดเปิดมาก็ตั้งขายไปนะคะ ได้กำไรมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาท สิบหกสตางค์ค่ะ ก็ทำงานแค่สามวันเนาะ วันศุกร์ วันเสาร์อาทิตย์ปิด วันจันทร์ แล้วก็วันอังคารขายเลยก็ สองวันด้วยซ้ำนะคะ ก็ได้มาแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาท มากกว่าการทำยูทูปเบอร์หนึ่งทั้งปีเลย ยูทูปเบอร์เพิ่งจะได้มาแค่ เก้าสิบกว่าบาทนะคะ แต่มันก็เป็นช่องทางทางเลือกอีกทางหนึ่งเหมือนกันนะคะ แม่ดูก็จะยังทำยูทูปเบอร์ต่อไป เพราะว่าก็ได้เงินเหมือนกันเนาะ ยังไงก็เอาเรื่องราวดีๆเนี่ยมาแบ่งปันเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่พอจะมีทุนนะคะ สักห้าร้อยสักพันหรือใครมีสักเงินหมื่นนะคะ ลงไปแล้วก็แต่ว่าต้องศึกษา เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ต้องศึกษาหลายๆอย่างก่อนที่จะ คิดลงทุนนะคะ อันนี้แม่ลูกดกศึกษามาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นแล้วค่ะ เคยอยากที่จะลงทุนเกี่ยวกับหุ้นมานานแล้ว แต่ตอนนั้นระบบออนไลน์ยังไม่ได้เปิดยังไม่มีเหมือนสมัยนี้นะคะ สมัยก่อนถ้าจะเล่นหุ้น จะต้องเดินเข้าธนาคารด้วยตัวเอง แล้วก็ต้องมีหลักทรัพย์นะคะ ซึ่งเราก็ไม่มีเนาะ สมัยนี้เราก็ไม่มีแต่มันมันเป็นเงินที่ห้าร้อยพันเราสามารถหาสามารถเก็บสามารถมีที่จะมาลงตรงนี้ได้นะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆร่ำรวยร่ำรวยกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ